สวัสดีครับท่านผู้ชม ที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้ ได้มาเที่ยวชมที่ตลาดชมทุ่งนะครับ ตลาดชมทุ่งแห่งนี้ก็จะอยู่ที่อำเภอท่าวังผาของจังหวัดน่านนะครับ เป็นสถานที่อีกแห่งหนึ่งที่นักท่องเที่ยวชอบมาเที่ยวกันนะครับ ตลาดชมทุ่งนะครับ นักท่องเที่ยวก็จะมาชม ความสวยงามของท้องไร่ท้องนาเนี่ยนะครับ บริเวณรอบนี้จะเป็น ไร่นาของชาวบ้านทั้งหมดเลยนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นภูเขานะครับ ตรงหลังนะครับ เป็นภูเขานะครับ เป็นภูเขา ทุ่งนาก็จะกว้างมากเลยครับ ตรงนี้ก็จะมีที่พักของนักท่องเที่ยวนะครับ ไปนั่งพักผ่อนนะครับ นั่งพักผ่อน ถ่ายลงไปถ่ายรูปเก็บภาพเป็นที่ระลึกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณที่นักท่องเที่ยวจะขึ้นไปนะครับ คือไปอยู่ตรงนั้นอยู่นั้นก็ถ่าย รูปนะครับ ถ่ายวิดีโอถ่าย เก็บภาพเป็นที่ระลึกนะครับ อยู่บันไดขึ้นไปนะครับ
เชิญนะครับเชิญทุกท่านนะครับวันนี้เรามาร่วมบุญด้วยกันเป็นเจ้าภาพทอดกฐินด้วยกันนะครับวันนี้วันพระมาสร้างบุญใหญ่กุศลใหญ่ปีละหนึ่งครั้งปีละหนึ่งหนเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีนะครับเพื่อรวบรวมปัจจัยอันเป็นบริวารกฐินนำบูรณะอุโบสถนะครับ ให้ทุกท่านได้มีส่วนร่วมโดยการเขียนชื่อเขียนนามสกุลอธิษฐาน
ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ